ขอบสนาม Top Ten วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงออฟไซด์ให้เข้าได้ยังไงวะเนี่ย อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่สิบ บอลตกจากนอกโลกแย่งกันโขกพลวันบอลมันไปถึงข้างหน้าเทอรี่ตวัดขาพางงตกลงว่าล้ำไหมพี่รี่บอกไม่สนใจละกูวิ่งดีใจไปก่อนแล้วดูอีกทีนี่ก็ชัดเจนเลยฮะล้ำมาครึ่งเข่ายิงเข้าประตูจานดูไม่ทันมันเป็นมุมอับจับไม่ได้สุดท้ายกลายเป็นประตูไปซะงั้น อันดับเก้าโมงยาวเข้าขาไม่รอช้าทะลุไปหน้าดันช้าไปต่อยแต่โกดันปล่อยหลุดมือจากนั้นคือหายนะเลยครับดูภาพช้าครับล้ำหน้าชัดเจนเห็นกันทั้งโลกโขกเต็มหัวแต่ตัวพี่แกล้ำทำงานไส้ในบอลโลกไลน์แมนนี่น่าโบกกะโหลกจริงๆนะครับ อันดับที่แปดจะส่งแหล่ไม่ส่งแหล่จัดแปลออกขวาไปหานาต๊อบรอบข่มขืนพายืนงงกันหมดสลดหัวใจว่าทำไมไม่เป่าล้ำวะนี่ฮะชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋แต่กรรมการใช้วิชามารไม่เป่าให้นะต๊อบเลยไปต่อทอไปยิงบวกวิ่งดีใจแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอันดับที่เจ็ดบอลเสด็จออกซ้ายจ่ายเข้ามาผ่านหน้าไปคนจนมาถึงบักเก้เทใจมาถีบก่อนรีบไปดีใจไม่มีใครเอะใจสักคนจนมาถึง replay ฮะดูครับเปิดมาล้ำหน้าอยู่หนึ่งหนอทอยิงไม่โดนบักเก้กระโจนมาถีบอย่างกระหนังสามร้อยกรรมการปล่อยให้เข้าไปเฉยเลย อันดับที่หกเปิดมุมเข้ามาแหงนมองฟ้าตั้งท่าแย่งบอลก่อนมงไปอีกทางวางโค้งมาใหม่แล้วใช้หัวคิดสะกิดจนเข้าเอาซะทีมเสื้อแดงไม่ยอมเตรียมตั้งป้อมก่อม็อบกันเลยครับดู replay ฮะจังหวะเปิดนี่เกิดเหตุล้ำกรรมการแทนที่จะเป่าดันยิงยาวเป่าให้ประตูพี่โกบอกกูนี่เซ็งห่านพานอยากกระทืบไลน์แมนสงสัยแม่งส่องนมแฟนบอลอยู่อันดับห้ามาถึงยิงโคตรแม่นแล่นกระแทกคานทะยานเข้าตีนพี่เคนยิงเล่นง่ายๆคิดว่าคงฟาวแต่อ้าวกรรมการให้ซะงั้นนี่มันอะไรกันวะเนี่ยนี่ฮะยิงมาหวังสามเหลี่ยมเตรียมดีใจแต่ไปไม่ถึงจึงต้องซ้ำแต่ความระยำคือมันล้ำหน้ายังจะบ้าให้นี่แหละฮะอันดับสี่พี่แกมาไวไหลไปหน้าเส้นซัดกระเด็นเข้าประตูดูยังไงก็ล้ำแน่แต่กรรมการไม่ให้ก็ทำใจกันไปหากไม่พอใจก็เชิญไปคสช.นู่นฟ้องเลยดูครับอยู่ด้านขวาไหลมาล้ำหน้าไปสองมีลองยิงแต่ว่าวไปเข้าอีกคนจนเป็นประตูไม่รู้ดูอีท่าไหนหรือเงินมันบังตากรรมการไว้หรือเปล่า อันดับสามจานหยามทำหลบแล้วตบเข้าในมงให้มาต้าถลำหำถลอกตอกมงเข้าเอาซะงงกันหมดสลดทั้งทีมเลยครับดูภาพช้าฮะจานยางบอกอย่าบังกูเปลี่ยนลู่มาเปิดตะเลิดเข้าหัวรั่วไปถึงพี่ต้าถลามงลงประตูคนดูร้องซี่โครงกันตรึมเลยสงสัยหิวน้ำซุปซี่โครงหมู อันดับสองอิเนสตาพาบอลหลบหนีเจ้าหน้าที่ไล่จับขยับเข้าในไหลให้บีย่าล้ำหน้าชัดๆยิงอัดที่ไข่ก่อนเหนียวไกลไปที่ประตูโกบอกแม่งเอ้ยนอกจากกูจุกไข่แล้วใจยังเจ็บซ้ำอีกดูอีกทีครับไหลเข้ามาตวัดขาให้บีย่านี่ล้ำหน้าแน่ๆแต่แกไม่สนใจไปต่อบอกพ่อสอนมา The show must go on แต่ตอนนี้โปรตุเกสมึงควรปิดไฟนอนอันดับหนึ่งมาถึงอยู่แดนอันตรายจ่ายหนีออกมาแต่ว่าส่งคืนยืนอยู่คนเดียวเลี้ยวเข้าไปซัดตะข่ายแทบขาดอีกฝั่งร้องไอ้ศาสตร์แม่งล้ำเป็นวาแต่ว่าไม่เป่านี่เอาตาสีตาสามาเป็นกรรมการหรือเปล่าวะเนี่ยไอ้เฮียเอ้ย และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูแลชอบใจอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับสนับสนุนโดยแอปพลิเคชันรายงานผลบอลสดซุปเปอร์สกอร์ส่งผลบอลใส่มือถือกันถึงที่ไม่ว่าคุณจะจ้ำจี้กันอยู่ไหนโหลดเลยแล้วคุณจะติดใจและกลับมาพบกับขอบสนาม TOP สิบ ได้ทุกวันเวลา สิบเอ็ด โมงตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับผมจัดให้แน่
My grind on my goal. So let me do my thing on my side and my soul. Please accuse my nine, my high, my flow. It because this is my time, then my rhyme and my show. Fuck about my mind, my grind on my goal. So let me do my thing on my side and my soul. Please accuse my nine, my high, my flow. It because this is my time, then my rhyme and my show. Yeah.